สนามข่าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับคุณฟังครับกลับมาคุยกันช่วงที่สามของสนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไป คุยกันนะครับอย่างที่เราก็พูดกันบ่อยๆนะเรื่องของพรบยุทธศาสตร์ชาติ
อืม ค่ะ
นะกำหนดไว้ยี่สิบปีเนี่ยนะครับแล้วก็ผ่านสภาไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็มีเสียงทั้งเห็นด้วย
ค่ะ
ทั้งไม่เห็นด้วยนะที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าโอ้จะไปกำหนดอะไรตั้งยี่สิบปีเทคโนโลยีเปลี่ยนรวดเร็วว่องไว
อืม ค่ะ
และที่สำคัญนะคือว่ารัฐบาลที่เขามาที่หลังเขาก็ต้องมาทำตามสิเขามาจากการเลือกตั้งนะคนไม่มาจากการเลือกตั้งมากำหนดให้คนมาจากการเลือกตั้งเดินซ้ายขวาได้ยังไง
เออ เออ อย่างนี้เป็นการจำกัดหรือเปล่าว่าแนวนโยบายของรัฐบาลต่อไปเนี่ยต้องเดินตามนี้นะคะ
อะไรทำนองนี้ อืม อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่มีการทักท้วงกันก็คือเรื่องของการรับฟังความเห็นของประชาชน
อืม
ว่ามันน้อยเกินไป เพราะว่ายุทธศาสตร์ชาติมันตั้ง
อืม
ยี่สิบ ปี แล้วมันเกี่ยวข้องกับคนทั้งประเทศ
อ่า
แต่ไปยึดเอาคนแปดคน <laughs> ที่มาแสดงความเห็นในเว็บไซต์เนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าต้องรับฟังกันยี่สิบปีนะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
อ่านะครับแต่มุมหนึ่งฝ่ายที่เห็นด้วยก็บอกว่าบ้านเราประเทศไทยเราเนี่ย มีอย่างมากแค่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติห้าปีแต่ไม่เคยมียุทธศาสตร์ชาติ
<laughs> อืมอืม เราเดินสเปะสปะมานะ
ว่า เดินสเปะสปะมาอย่างประเทศอื่นเนี่ยนะ
อืม
เขามียุทธศาสตร์ชาติกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นหรือแม้แต่ในอาเซียนบ้านเรามาเลเซียเนี่ยสมัยดรมหาเธร์โมฮัมหมัดเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มียุทธศาสตร์ของมาเลเซียในปีสองพันยี่สิบจะก้าวเป็นประเทศพัฒนาแล้วนี่เหลืออีกไม่กี่ปีเองเราก็เห็นว่ามาเลเซียเขาก็มีการพัฒนา
อืม อืม พัฒนาไปไกลมากนะคะ
ล้ำหน้าเราไปนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนลาวเขามี อะไรนะผมจำได้ เวียดนามจินตนาการใหม่
อ๋อ
ดอยหม่อยเดยเหมยเดยเหมยผมจำภาษาเวียดนามไม่ได้เขามีการประกาศจินตนาการใหม่หมายถึงว่าประเทศเวียดนามใหม่จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
ลาวเขาก็มียุทธศาสตร์สองขั้นตอน
ค่ะค่ะ
จาก อะไรนะกินอิ่ม นุ่งอุ่นอ่ามาเป็น
อืมอืม
กินแซ่บนุ่งสวยก็คือชีวิตจะดีขึ้นเป็นขั้นเป็นตอนอะไรแบบนี้
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นะ แต่บ้านเราเนี่ยก็ก็เนี่ยมายุคนี้ก็เลยบอกว่ามันต้องมียุทธศาสตร์
อืม อืม
ส่วนไอ้รายละเอียดในยุทธศาสตร์ต่างๆเนี่ยแต่ละรัฐบาลก็สามารถไปออกแบบได้
อืม ค่ะ เพราะว่าเขาก็ห้าปีก็จะมาดูกันทีนึงใช่ไหมคะเพราะเขาก็บอกว่าเออเขาก็เข้าใจนะว่าโลกมันก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้จะกำหนด
อืม
ยี่สิบ ปีอย่างที่กังวลกันนะมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นหรอก มันก็สามารถมาแก้ไขได้นะคะ เพียงแต่ว่ากรอบเนี่ยมันก็ต้องควรจะเดินไปตามนั้น
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กันนะครับกับคณบดีคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตสวัสดีครับอาจารย์พิชัยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณปรเมศคุณนันทิยาใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับครับ
อาจารย์ครับเรา จำเป็นต้องมีไหมยุทธศาสตร์ชาติอาจารย์
เอ่อถ้ามองในแง่ของการบริหารสมัยใหม่นะครับ
ครับ
มันจำเป็นที่จะต้องมีเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ว่าเป็นองค์การทั่วๆไปมันก็จะมียุทธศาสตร์องค์การ แม้กระทั่งตำบลเนี่ยมันก็ยังมีแผนยุทธศาสตร์ตำบลนะครับ
ครับ ฮะ
ค่ะ
หรือว่าหรือว่าจังหวัดก็มีแผนยุทธศาสตร์จังหวัด
อืม
นะครับเพราะงั้นเนี่ยแผนยุทธศาสตร์เนี่ย มันก็เป็นความจำเป็น คือมันเป็นเครื่องมือที่มันมีการวิจัยกันมามากว่ามันเป็นเครื่องมือที่เราสามารถที่จะใช้ ให้เป็นประโยชน์ในการที่จะดำเนินงานขององค์การหรือว่าของสังคม ของประเทศได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยการที่จะเขียนแผนยุทธศาสตร์ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนกับว่าเรามีทิศทางที่ชัดเจนที่จะมุ่งไปข้างหน้ายังไงแล้วก็มี เป้าหมายต่างๆได้อย่างชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะ กำหนดเป็นตัวชี้วัด ในการ ประเมินผลในการดำเนินงานว่าในแต่ละขั้นตอนแต่ละปี มันจะมีความสำเร็จ มากน้อยเพียงใดแล้วก็มีอุปสรรค มากน้อยเพียงใดซึ่งก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะปรับปรุงการดำเนินงานเนี่ยให้เกิดประสิทธิผล ตรงตามเป้าหมายได้ยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ครับทีนี้เอาแหละว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนั่นก็ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าที่สำคัญคือกฎหมายมันผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะมีผลอยู่ในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะฮะ ในตัวเนื้อหาสาระเท่าที่อาจารย์ดูเนี่ยพรบยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่ผ่านสนชมามันมีจุดแข็งมีจุดอ่อนอย่างไรบ้างครับมันสามารถนำมาปฏิบัติให้เกิดประสิทธิภาพได้มากน้อยแค่ไหนอาจารย์
คือโดยโดยโครงสร้างของคือองค์ประกอบก่อนนะครับก็คือว่าองค์ประกอบที่สำคัญเนี่ยมันก็จะมีหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
ซึ่งซึ่งองค์ประกอบอันนี้เนี่ย มันก็จะประกอบด้วยฝ่ายการเมืองนะครับ
ครับ
ก็อันได้แก่ตัวนายกรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภา
ฮะ
แล้วก็ตัวรองนายกรัฐมนตรี ถือว่าเป็นรัฐมนตรีที่เป็น ตัวแทนนะครับ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นฝ่ายการเมืองสี่คนนะครับ
ฮะ
ทีนี้องค์ประกอบที่สองเนี่ยจะเป็นฝ่ายข้าราชการประจำ นะครับซึ่งก็ จะประกอบด้วยฝ่ายความมั่นคงเกือบทั้งหมดเลย
ฮะ
ผบ.ทั้งหลายนะฮะผบ.เหล่าทัพแล้วก็ตำรวจปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นต้น องค์ประกอบที่สามเนี่ยก็จะเป็นบรรดาตัวแทนจากภาค ภาคธุรกิจนะครับเป็นส่วนใหญ่อย่างเช่นประธานสภาอุตสาหกรรมประธานหอการค้าแล้วก็ก็มีประธานสภาเกษตรโผล่ไปแจมอีกคนหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็เข้าใจว่าก็น่าจะเป็นนักธุรกิจเกษตรมากกว่าที่จะเป็นเกษตรกร เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โครงสร้างตรงนี้เนี่ยมันก็มีสามส่วนก็เรียกว่าฝ่ายการเมืองฝ่ายราชการประจำแล้วก็ฝ่ายที่เป็นตัวแทนของนักธุรกิจ ทีนี้มันก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิ อีกครึ่งหนึ่งนะครับก็คืออย่างกฎหมายที่แก้ใหม่เนี่ยก็น่าจะมีประมาณสักสิบเจ็ดคน ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เท่ากันนี้ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยก็ก็คงจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญสาขาต่างๆก็ประกอบกันเป็นกรรมการยุทธศาสตร์ชาติและกรรมการชุดนี้เนี่ยที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเนี่ย
ค่ะ
ก็คือว่าคือมันเป็นเหมือนกับเป็นเป็นบอร์ดของประเทศนะฮะอ่าก็คือว่ามันมีการประสานรวมกันระหว่าง
ค่ะ
ฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถูกวิจารณ์ว่ามันจะอาจจะอะไรอ่ะ มันเรื่องของการแบ่งแยกอำนาจนะครับก็อาจจะการถ่วงดุลหรือว่าการแบ่งแยกอำนาจเนี่ย
อืม
ก็อาจจะไม่ไม่เป็นไปตามหลักการ เท่าที่ควรหลักการประชาธิปไตยนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือว่า
ค่ะ
เออมันไม่เห็นภาพตัวแทนของภาคประชาชน
อืม
ในในคณะกรรมการชุดนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวแทนฝ่ายการเมืองฝ่ายราชการประจำและก็ฝ่ายนักธุรกิจเป็นหลักนะครับแล้วก็รวมทั้งฝ่ายวิชาการที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวแทนของฝ่ายประชาชนเนี่ยมันขาดหายไป นั่นคือเป็นประเด็นแรกนะครับ
ค่ะ
เอ่อทีนี้ นอกจากกรรมการชุดนี้แล้วเนี่ยก็จะมีกรรมการชุดที่สำคัญอีกชุดหนึ่งก็คือคณะกรรมการจัดทำ ยุทธศาสตร์นะครับ
ครับ
ซึ่งคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์นี้เนี่ยเขาก็จะจะแบ่งเป็นด้านๆนะครับ ก็คือ แล้วก็มีคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็จะมีองค์ประกอบนะถ้าผมจะไม่ผิดก็น่าจะสิบห้าคนนะครับ ด้านๆเหล่านี้เนี่ยมันมีด้านอะไรบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติจะกำหนด ว่าประกอบด้วยด้านใดบ้างแต่ถ้าเท่าที่เราเห็นภาพตัวร่างคร่าวๆที่เขามี มติครม.เมื่อปีห้าแปดเดือนมิถุนายนปีห้าแปดเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่หก หกด้านหลักๆนะครับ
ครับ
ก็อย่างเช่นเรื่องของด้านความมั่นคงนะครับด้านของการเพิ่มสมรรถภาพในการแข่งขันด้านการพัฒนา มนุษย์พัฒนาคน ด้านของการลดความเหลื่อมล้ำอะไรแบบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยเข้าใจว่าคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์เนี่ยถ้าหากว่าเป็นไปตามพิมพ์เขียวตรงนี้เนี่ยนะครับก็คงน่าจะมีอย่างน้อยเนี่ยก็คือหกด้านนะครับ
อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในในตัวกฎหมายเนี่ยเขากำหนดว่ามันมีอยู่สามเรื่องที่จะต้องทำอย่างแน่นอนก็คือเรื่องความมั่นคง เรื่องของเกี่ยวกับการ การบริหารจัดการหน่วยงานภาครัฐนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การเรื่องของการพัฒนาคนนะครับ ทีนี้เนี่ยพอหลังจาก คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติตั้งคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์เนี่ยเขาก็ก็จะเริ่มจัดทำยุทธศาสตร์นะครับ พอจัดทำปั๊บเนี่ย ก็มีกระบวนการต่างๆซึ่งก็ก็มีการเขียนมีการระบุนะครับ ก็เป็นไปตามหลักวิชาการนั่นแหละในกฎหมายก็อย่างเช่นจะต้องใช้ข้อมูลต้องใช้เหตุผล นะครับ มาเป็นฐานในการที่จะจัดทำยุทธศาสตร์จะต้องมีการวิเคราะห์ จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและการคุกคามซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักการทำยุทธศาสตร์ทั่วไป นะครับที่จะต้องต้องนำหลักการเหล่านี้มาใช้อยู่แล้วนะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนอีกอันหนึ่งก็คือก็มีการระบุว่าก็จะให้ภาคประชาชนเนี่ย ก็รับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็นำความคิดเห็นต่างๆเนี่ยมาประกอบแต่ยังไงก็ตามเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมเป็นคณะกรรมการ ชุดต่างๆเนี่ยมันก็เห็นภาพอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าคือโดยปกติเนี่ย คณะกรรมการที่จะทำไม่ว่าจะเป็นกฎหมายก็ดีหรือว่ายุทธศาสตร์ประเภทนี้ก็ดีเนี่ยเขาก็จะมีกรอบคิด ที่ค่อนข้างจะชัดเจนของตัวเองอยู่ระดับหนึ่ง แล้วก็แล้วก็มีการพูดคุยกัน ในบรรดาคนที่มีบทบาทในการจัดทำยุทธศาสตร์นะครับ
ครับ
ทีนี้ความคิดเห็นของส่วนอื่นๆที่จะเสริมเข้าไปนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ก็มักจะรับฟังนะครับแต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้รับการนำไปบรรจุมากนักนะครับก็คือว่า ถึงแม้จะมีการบรรจุในบางครั้งแต่ว่าก็ก็อาจจะเป็นส่วนน้อยไอ้ประเภทที่ว่าจะไป ขยายกรอบเปลี่ยนกรอบหลักที่เขาทำกันมาแล้วเนี่ยไอ้นั้นโอกาสที่จะเกิดขึ้นยากนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ในการจัดทำเนี่ยถ้าหากว่าจะปรับ หลักคิดสักนิดหนึ่งก็คือว่าก็คือเปิดกว้างเอาไว้ ก็จะช่วย ประสานความคิดของประชาชนกลุ่มต่างๆเนี่ย เข้ามาอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ชาติได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คือว่าอย่ายึดติดกับกรอบที่ตัวเองคิดมาตั้งแต่ต้นมากจนเกินไป
อืม
นะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดช่องว่าง
ฮะ
ทางความคิดหรือว่ามีพื้นที่ว่างที่จะ ประสานความคิดของประชาชนกลุ่มต่างๆในสังคมซึ่งมีอยู่มากมายมหาศาลนะครับ
ฮะ ฮะ
ก็เข้าไปอยู่ด้วยนะครับ
ฮะเอ๊ะอาจารย์ครับอย่างในในแง่ประชาชนเองเนี่ยเอ่อเรื่องยุทธศาสตร์เงี้ยบางทีหลายคนก็บอกอาจจะแหมฟังดูแล้ว ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
อืม
นะครับเคยแต่ทำแผนทำโครงการต่างๆวันนี้พอจะมาระดมความเห็นเรื่องยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะต้องมีการปรับกระบวนการคิดวิธีคิดอะไรกันยังไงหรือเปล่าครับอาจารย์นะ
คือเราเราอาจจะมีหลักคิด แบบง่ายๆว่าใช้เป็นหลักในการที่จะนำเสนอความคิดก็ได้นะครับ
อืม ครับ
คือยุทธศาสตร์เนี่ยมันก็คือหนึ่งเนี่ยคือความปรารถนาที่เราอยากให้เกิดขึ้นในอนาคต
อืม ครับ
นะไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเป้าประสงค์หรือว่าเป็นเป้าหมาย
ครับ
อย่างเช่นว่าปรารถนาที่จะลดความเหลื่อมล้ำ หรือว่าปรารถนาที่จะขจัดความยากจนนะครับปรารถนาที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษา อย่างนี้เป็นต้นอันนั้นก็คือก็สามารถที่จะนำมากำหนดเป็นเป้าประสงค์ หรือว่าทำเป็น วิสัยทัศน์อะไรต่างๆได้
ครับ
ทีนี้จากความปรารถนาอันนั้นเนี่ยนะครับ ว่าเราอยากจะได้อะไรนะครับเราก็มาดูว่าแล้วมันมีแนวทางอะไรนะครับที่จะนำไปสู่ ทำให้ความปรารถนานั้นเนี่ยเป็นจริงนะครับ
ครับ
อย่างแนวทางแนวทางต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นถกเถียงกันเพราะแนวทางเหล่านี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวยุทธศาสตร์นะครับเป็นตัวยุทธศาสตร์ก็คือว่าอย่างเช่นถ้าแนวทางในการกำจัดปัญหากำจัดความยากจนเนี่ย
ครับ
มันจะมีอะไรบ้างที่เรามองว่าเป็นแนวทางทางหลักนะครับ
อืม ครับ
เช่นแนวทางการกระจายรายได้หรือว่าการพัฒนาที่เน้นความสมดุลนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือว่าแนวทางในการกำจัดการเหลื่อมล้ำเนี่ยก็ต้องมาดูว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ
ครับ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็คิด คิดจะหาแนวทางในการขจัดสาเหตุความเหลื่อมล้ำนั้นเนี่ยได้อย่างไรนะครับอันนั้นก็ก็ก็คือวิธีคิด แบบที่ทุกคนก็สามารถที่จะคิด ได้นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ประสิทธิผลหรือว่าความแหลมคมของการคิดแนวทางต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่า มีงานวิจัยอะไรต่างๆที่จะมารองรับแนวทางเหล่านั้นเนี่ย
ฮะ
ให้บรรลุให้มีประสิทธิผลได้มากน้อยขนาดไหน ทีนี้เนี่ยตัวยุทธศาสตร์มันก็จะมีองค์ประกอบที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่า มันก็จำเป็นจะต้องมีสิ่งที่เราเรียกว่ามันเป็นตัวชี้วัดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวชี้วัดความสำเร็จนะครับตัวชี้วัดความสำเร็จเนี่ยมันก็มันก็คิดไม่ยากหรอกนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่า ความจะลดความยากจนเนี่ยแล้วอะไรเป็นตัวบอกเราล่ะ
ฮะ
ว่าความยากจนลดขึ้นแล้วลดลดลงแล้วนะครับ
ฮะ
ก็อย่างเช่นก็อาจจะมีการนำเอาเรื่องของรายได้เฉลี่ยครัวเรือนที่เพิ่มขึ้น นะครับตามที่เรากำหนดว่าควรจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเมื่อเมื่อถึงขีดเนี้ยขีดที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็สามารถที่จะบรรลุเป้าแล้วนะครับ
อืมครับครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับมีมีเป้าหมายแล้วก็มีตัวชี้วัดที่ชัดเจน
ครับมีเป้าหมายมีแนวทางและก็มีตัวชี้วัด
นะครับ อืม ครับ
ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ
ครับ
อันนี้ก็สามารถที่จะคิดได้นะครับ
อืม
ก็กระบวนการคิดตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการเชื่อมโยงกันเป็นระบบนะครับ
ครับ
ก็คิดไปพร้อมๆกันสามตัวเนี่ยเวลาคิดยุทธศาสตร์
ครับอ่าแล้วครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับวันนี้ครับ
ครับครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดรพิชัย รัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะคะ คณบดีคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าค่ะ
สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง